แอนซื้อบ้านหลังใหม่ที่มีอุปกรณ์ครบทุกอย่าง รวมถึงตู้เย็นใหญ่ที่เจ้าของเดิมทิ้งไว้ให้ ทุกอย่างดูปกติดีจนกระทั่งคืนหนึ่ง ขณะที่แอนกำลังจะนอน เธอได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากห้องในครัว เสียงนั้นเหมือนคนกรีดร้องเบาๆเธอลุกขึ้นไปดูและพบว่าเสียงนั้นดังมาจากตู้เย็น แอนรู้สึกกลัวแต่พยายามบอกตัวเองว่าเป็นเสียงมอเตอร์ของตู้เย็น จึงปิดตู้เย็นและกลับไปนอนแต่เสียงกรีดร้องกลับยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆจนเธอทนไม่ไหวเธอเปิดตู้เย็นออกอีกครั้งทันใดนั้นเสียงกระซิบเย็นเยือกกลับดังขึ้นฉันถูกขังอยู่ในนี้ปล่อยฉันออกไปทีหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยฟังเรื่องราวสุดลึกลับอื่นๆได้ที่ขุนวรุณกลางแปลงหวังว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นกับคุณแล้วพบกันครับ